ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบตัวประดับ Fallen Angel Tear ที่บวก เอ ที เค หกเปอร์เซ็นต์ อิน สิบห้า นะ แล้วก็ใส่การ์ด Gold Scaraba เอ ที เค ยี่สิบ ดังนั้นเนี่ยประดับนี้ก็คือ เอ ที เค ยี่สิบ บวก เอ ที เค หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อินบวก สิบห้า นะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่จะ test ในวันนี้ก็คือตัว บาโกนาวานะครับ บวก เอ ที เค เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ damage กายภาพนี่นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองดู Fallen Angel Tear ก่อนนะครับ สองตัวนี้นะ test สองตัวนี้นะฮะ อีทล้าง skill ก่อน โอเคครับ ค่าที่ได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน คือ max สุดนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไปปลายเฉียด เจ็ดหมื่นหกพัน เลยอะ ต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน โอเค เดี๋ยวไปหา Explorer Robot นะครับ อ่า โอเค ผมจะเปลี่ยนใส่ประดับบาโกะนะครับ อ่า โอเค ประดับบาโกะทำได้ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ Fallen Angel Tear ไม่มีนะ ต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน เดี๋ยวเราไปหาอีกตัวหนึ่ง อ่า โอเค เจอพอดี เห็นไหมฮะ ขึ้นมาที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ด้วยนะ เราย้อนกลับไปดูตัว เอ่อ Fallen Angel Tear ได้มากสุด เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดังนั้นเนี่ย ประดับบาโกะ ถ้าสมมติว่า base damage ของเราเยอะเนี่ย นะครับ ผมว่าประดับบาโกะน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วล่ะ นะครับ โอเค นะฮะ ก็ประมาณนี้ นี่คือประดับบาโกะมี เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ อ้าว ใส่ Fallen Angel Tear ให้ดูอีกรอบ อ่ะ มี เจ็ดหมื่นหกพัน เหมือนกัน แต่ถามว่าราคาล่ะ ราคาใครคุ้มกว่านะครับ อ่ะ ดูนะฮะ อ่ะ มี เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เหมือนกัน ครับ เจ็ดหมื่นหกพัน โอเค เจ็ดหมื่นหกพัน อ่ะ มาดูประดับบาโกะบ้างฮะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดหมื่นหกพัน นะเมื่อกี้ อ่ะ มี เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน อีกแล้วนะครับ ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ตัดสินใจเอาเองว่าจะใช้อะไรนะครับ แต่ผมก็มีไว้สองอย่างแหละนะฮะ นะครับ โอเคครับ วันนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ